โอ้ พี่น้องเอ้ย ฝนตกแรงจนน้ำท่วมเลยเนี่ย อือ ทางไหมเนี่ย ว้าน้ำท่วม โอ้หายเอ้ย น้ำท่วมเอ้ย ไม่ได้ไปเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง โอ้มี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาวครับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาดู น้ำท่วมครับพี่น้อง โอ้ น้ำไหลไปเลยพี่น้อง เพิ่งเคยเจอนี่พี่นะน้ำท่วมอยู่ เพิ่งเคยเนี่ย โอ้เข้าร้านไปแล้วนี่นี่นี่ อือ ของแท้นี่นี่ที่นี่ น้ำท่วมปลาขึ้นเลยหรือเปล่า สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาว วี สอง ครับ ก็ น้ำมัน มาแรงก็เลยมันมันไม่มีที่ไปเนาะ มันก็เลย ขัง พอขังเสร็จมันก็ ไปไม่ได้ มันไม่มีที่ระบายออกอะ อย่างไอ้เมื่อกี้เลย น้ำไม่มันไม่ระบายออก ท่อมันตันหมดแล้ว มันท่วม ตอนนี้เราก็จะเดินทางเข้า อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ น่าจะตกตอนเมื่อตอน บ่ายๆอ่ะ มาแรงนิดหน่อย จะมาแรง นี่ ท้องฟ้ายังใสอยู่ครับนี่ไม่รู้มันจะมาอีกวันไหน ก็ ใช้เส้นทางสุรินทร์นะตอนนี้ ฝนน่าจะตกแรงนะมันเลยที โอ้ตกหนักเลยแหละ ตกที่น้ำท่วมเลยวะ บอกสาวๆ ท่วมแรงมากเลย โอ้ ยงพยายามให้ปลิวกระจัดกระจายหมด ปลิวว่อนเลย อ่าสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์ ช่อง YouTube ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ขอบรรยายกันเท่านี้ สวัสดีครับ